พี่จุมี่เหรอ
ใช่จ้า
โอเค พี่จุมี่ รวบ เอ๊ะปกตินี่เมย์นี่สลบหลับไปแล้วนะเนี่ย <laughs> มีตาค้างเหรอ ถามอะไรเนี่ย ถามอะไรเนี่ย ใช่คนกำลังมีความรักภูมิใจจัง พี่จุมมี่อ่ะ พี่จุมมี่ได้ไพ่ชื่อ Lovers ไม่รู้ถามอะไร
ว้าย <laughs>
<laughs> Unconditional Love Lover
<chuckles> ได้โปรดเอื้อนเอ่ย
เขาบอกว่า เขาไม่ต้องอ่านเลยมั้งเนี่ย <laughs> เออเยอะ เขาบอกว่าไพ่ใบเนี้ย บอกว่าคุณเนี่ย อาจจะเจอแล้ว หรืออาจจะกำลังจะเจอ โซลที่เป็นกระจกส่องตัวเอง <laughs> โซลของที่เป็นกระจกส่องตัวเอง ซึ่งจะนำไปสู่การเริ่มต้นของการมีserious relationship คือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง หรือ มี friendship ที่ลึกมาก ซึ่ง จะเป็น friendship ที่ อยู่ในด้าน spiritual growth ก็คือด้านจิตวิญญาณ ซึ่งคนคนนี้เนี่ย จะมาช่วยให้คุณได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับตัวคุณและก็ความรัก คุณจะ เป็นหนึ่งเดียว ทั้งด้านจิตใจร่างกายและโซลและจิตวิญญาณนั้น คือคุณเป็นคนที่มีความโชคดีมากๆ ซึ่ง การได้พบกัน ในช่วงชีวิตนี้ เขาบอกว่าการที่ พี่จุมมี่ได้พบกันกับเขาในช่วงชีวิตเนี้ย มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและโชคดีมากๆ เขาบอกว่า ยินดี อ๋อ ให้ยินดีกับตัวเอง ให้แสดงความยินดีกับตัวเองในการที่คุณก้าวเข้าไปสู่เลเวลของ connection ของตัวคุณและก็ทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่ง คือไม่ว่าพี่อ่ะจะเลือกไปใน part การเดินทางไหนๆก็ตาม ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณจะสามารถ connect กับความรัก นี้ได้ตลอดเวลาคือ unconditional love มากๆ พี่ถามอะไร
<chuckles> อุ๊ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
พี่ถามเกี่ยวกับ
ที่ถาม การเชื่อมต่อติดต่อกับ Higher Self ติดต่อกับต่างมิติติดต่อกับครูครูอาจารย์
อืม อืมเขาบอกว่าแบบ
<laughs>
เขาบอกว่าเนี่ยคือมันเป็น soul ที่เป็นกระจกส่องตัวเอง <laughs> ก็คือ higher self <laughs> คุณ คุณ คุณเนี่ยเขาบอกว่าจงยินดีกับตัวเองในการที่คุณเข้าไปสู่เลเวลนี้ของการที่คุณได้เชื่อม connect กับ your spirit guide คือกับไกด์ของพี่อ่ะคือพี่ connect ไปแล้วอ่ะ
อือหือ
แล้วก็
อุ้ย congratulations to me
ใช่แล้วแบบว่าคุณจะ connect ไปอย่างนี้ตลอดเลยในหัวใจของคุณคือคุณได้รักความรักอย่างเต็มเปี่ยมจบ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะครอบคลุมจักรวาล <chuckles>
ใช่ใช่ <laughs> unconditional love
โอ้
เออ
ยทำไมตรงอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ถามสักหน่อยหมายถึงว่าไม่ได้เอ่ยปากถามสักหน่อย <chuckles> เจก็ตอบโอ้โหเยี่ยมยอด
ใช่ การ์ดเนี่ยเป็นรูปหัวใจแล้วเป็นรูปหน้าคนหันหน้าเข้าหาปากจะจุ๊บกันอยู่แล้ว
ส่งรูปไหมเขาดูหน่อยเขาจะได้ไปนอนฝันต่อ <chuckles>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายดูอะไรอะไรเนี่ย
โอ๊ยกระชุ่มกระชวยหัวใจอีกละฉันคือมิติห้าอีกละ
เนี่ยค่ะ
<chuckles>
เนี่ยค่ะอะไรวะ
อุ๊ย
unconditional love เออ นี่
ที่ถามการเชื่อมต่อนี่แหละกับ มิติบนนี่แหละแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาบอก connect ไปแล้วอ่ะ ใช่เขาบอกว่า
ฮะ
connect ไปแล้วอ่ะเออ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
connect กับตัวเอง Mirror Soul ก็ soul ที่เป็นกระจกสองที่ก็ Higher Self หรือ Twin Flame อะไรทุกอย่างอ่ะพี่ connect ไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยส่งรูปมาให้แล้ว
<chuckles>
<chuckles>
เฮ้ย ตรงเป๊ะ
หัวใจหัวใจ
มิน่า
หัวใจ infinity ด้วยนะน่ะ
ใช่ อุ๊ยตายแล้ว อุ๊ยไม่ตายไม่ตายชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำ มีหน้ามีหน้าหญิงอ่ะหญิงนิ่มบอกตรงเป๊ะ <chuckles> ตรงจนขนคิงลุก <chuckles>
<laughs>
อุ๊ย
เออ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ